นี่เรากำลังจะเข้าพระนครกันแล้วนะ
ได้แต่ภาพนิ่งนะคะ
โอเคครับได้
ห้ามงดใช้แฟลชนะคะ
โอเคครับ
เจ้าสัวเคยมาแถวนี้ไหม
จะได้มาตรงนี้ครั้งแรก
อ้าวแล้วบอกเคยมาแล้วตกลงเคยมาไหมเนี่ย
วันนี้เข้าเมืองกันนิดนึง
พาไปดูพิพิธภัณฑ์ไปหาความรู้ พิพิธภัณฑ์นี้เป็นพิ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 ธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะผมบอกให้
ไปไป นี่เรากำลังจะเข้าพระนครกันแล้วนะ
นี่อยู่พระนครแล้วไป
โอเคไปจ้ะ
ไปตามทางเลย พี่เดินหน่อย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่ก็คือที่
ที่ไหนที่ไหน
ที่วังในหลวงครับ
อ๋อเหรอ
ที่วังในหลวง
แล้วเจ้าสัวเคยมาแถวนี้ไหม เหรอ
ใช่
อ่ะไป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 ตามป๊าป๊าไปเร็ว
ผมเพิ่งจะได้มาตรงนี้ครั้งแรก
อ้าวแล้วบอกเคยมาแล้วตกลงเคยมาไหมเนี่ย
หมายถึงว่าผมเพิ่งจะได้ลงตรงนี้ครั้งแรก
อ๋อ อ่ะซื้อบัตรซื้อบัตร
สามท่านเด็กเกียร์ไหม
เด็กเด็กฟรีนะคะสองท่านหกสิบบาทพอดีมีแบงค์ย่อยไหมคะหก
เด็กฟรีผู้ใหญ่
มีบ้างมีย่อยไหม
เด็กฟรีผู้ใหญ่คนละหกสิบ
อ๋อเด็กฟรีนี่ท่านผู้ชมมาได้เลยเนี่ยเด็กฟรีอันนี้
แล้วก็พอดี ห้องจัดแสดงด้านในอะค่ะถ่ายได้แต่ภาพนิ่งนะคะ
ครับผม โอเคครับได้ครับ
ห้ามงดใช้แฟลชนะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวขอเป็นตัวแทนบัตรประชาชนหนึ่งใบ
อ่าก็คือว่าเขาติดข้อมือนี่นี่ติดข้อมือนี้เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราเดินไปตรงไหนบ้างนะคะ
นี่
เราเดินเข้าไปดูห้องไหนเราไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูก็มี
เออ
แล้วเรามากี่โมง
ใช่
ค่ะเดินเข้ามาข้างในนะคะก็ถือว่าสวยมากๆเลย แต่ว่าด้านในเนี่ยเขาจะห้ามถ่ายวิดีโอแล้วก็ห้ามถ่ายรูปโดยการใช้แฟลชนะคะ โดยแต่ละห้องและแต่ละจุดนะคะก็จะมีคำบรรยายนะคะมีเขียนบอกหมดนะคะว่าตรงนี้คืออะไรใช้กับใครนะคะ อันนี้นะคะสวยมากแล้วก็ขนาดหน้าต่างเปิ้ลยังถ่ายเก็บไว้เลยสวยจริงๆนะคะและที่ชอบอีกอย่างก็คือในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาจะมีคำอธิบายทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะก็เปิดชมได้เลย ค่ะ แล้วก็ตรงที่เขาเปิดให้เข้าชมเนี่ยนะคะ เขาจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วแต่เขาจะจัดอะไรมาให้เราชมนะคะ แต่ละช่วงเวลาก็สามารถเข้าไป เข้าไปสอบถามได้ที่เว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะ คือเข้ามาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้ดูเรียกว่าของที่เราไม่เคยเห็นนะเนาะ เป็นบุญตามากๆ แล้วก็ มีประวัติความเป็นมาที่แบบเก่าแก่เป็น ของชาติไทยเราจริงๆนะคะมาที่นี่นี่ถือว่าได้ความรู้มากจริงๆนะคะ แล้วถ้าเราสงสัยอะไรเนี่ยเขาจะแต่ละห้องเขาจะมีเจ้าหน้าที่นั่งคอยดูแลอยู่ แล้วก็สามารถให้คำแนะนำเราได้นะคะ อ่านี่กลองเครื่องดนตรีนะคะ อ่าเฮียมานั่งยิ้มอยู่ตรงนี้ มาถึงโซนที่เป็นเกี่ยวกับ ศิลปะนะคะ เครื่องดนตรีไทยนะคะ ต่างๆ ถ้วยโถโอชามนะคะ สมัยโบราณนะคะ มีให้ชมนะ พิกุลเงินพิกุลทองนะคะ เรียกว่าเยอะมากจริงๆนะคะ มีหลายโซนนะคะ มี หลายประเภทเลย ตรงนี้เป็นสงครามยุทธหัตถีนะคะ จำลองโมเดลให้ดูเนาะ ด้านในมีพระสงฆ์สวดให้ด้วยไหมคะ เวลาเขารบสมัยก่อน
อ่าก็เดินเข้าไปดูมาแล้วนะคะสำหรับ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเนาะ วันนี้ก็มีจัดเอ่อให้ชมด้านในนะคะ จัดอะไรเขาเรียกอะไรนะ
มีจัดแสดง
จัดแสดงข้างในนะคะเป็น
แสดง หลายชุดเลยวันนี้
ใช่สวยมากเลยนะคะ
สวยหลายชุดเลย
ใครมีโอกาสมาเนาะ
เดี๋ยวเราพาขึ้นไปไหว้พระกันด้านบน
ถือว่าได้รับได้ชมประวัติศาสตร์ ความวิจิตร
โอ้โหนี่ปืนใหญ่เจ้าสัว
ความสวยเนาะ
ปืนใหญ่สมัยอยุธยาเนี่ยโอ้ยมีลูกปืนด้วยเจ้าสัวระวัง
ไหน
ระวัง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  เนี่ย โอ้โห
อันนั้นลูกปืนจริงเลยเหรอ
ลูกปืนจริงสิ
ค่ะ ก่อนกลับก็แวะไหว้พระนะคะ เป็นสิริมงคลนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ